ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ถ้ามือกีตาร์ผมกระโดดได้ ทุกคนก็กระโดดได้นะครับ พร้อมไหม มา one two three four. อย่าหยุด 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 เธอก็มาบอกลาฉัน อยู่ก็เสียใจบอกแค่นั้น อยู่เธอก็ไปจากฉันคนที่เคยรักกัน แค่คิดว่าเธอคงมีเหตุผลที่ทำอย่างนั้น ไม่คิดว่าเธอจะมีคนที่เข้ามาแทนที่ฉัน เธอเองที่ทิ้งฉันไปง่ายๆเธอเองที่คิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ ก็แค่ลูกไม้ของเธอที่เธอคงเคยใช้ ความจริงที่แล้วมีใครคนอื่น ความจริงที่ทำให้ฉันต้องลบทั้งยืน อย่ามาฝืนแกล้งทำ ขอถามสักครั้งฉันผิดตรงไหน ทำไมต้องจบแบบนี้ เคยรักบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมานั้น บอกฉันเถอะ ขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อย ว่าเธอคงมีเหตุผลที่ทำอย่างนั้น ไม่คิดว่าเธอจะมีคนที่เข้ามาแทนที่ฉัน ช่วยกัน เธอเอง เธอเองที่คิดเราเข้ากันไม่ได้ แค่ลูกไม้ของเธอที่เธอคงเคยใช้ ความจริงที่แล้วมีใครคนอื่น ความจริงที่ทำให้ฉันต้องลบทั้งยืน อย่ามาฝืนแกล้งทำ มาพูดคำว่าเสียใจ Yeah.